Oh, you blue cod.
มากินข้าวเที่ยงบ้านเพื่อนค่ะ
Oh, blue cod, red cod.
แล้วก็ พาคุณตา
That's a separate no, no,
นี่ไงคุณตามากินข้าวเที่ยงบ้าน เพื่อน
Nothing wrong with blue cod though.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ว้าว
Even
Yeah.
วันนี้มากินข้าวบ้านเพื่อนนะคะเพื่อนๆทุกค
twice a month,
Yeah.
น เนี่ยพาคุณตามากินข้าว
two times a month for two years,
Yeah.
getting these teeth.
What do they cost?
Forty-nine thousand
happy happy
Bloody hell.
six hundred dollars.
happy ได้มากิน ข้าวบ้าน
Bloody hell.
เพื่อน
I could have got it done right off, you know how you say,
นะคะ นะคะเดี๋ยวเดี๋ยว รออันนี้อีก
how, how they have it. I hope you realise you may never use your, be able to use your arm again.
มีข้าวต้ม เค้ก โอ้ยายทำสวยมากเลย อ่ะ
But he says, at least we've done
ว้าว
it.
เขาเรียกอะไรนะ
ใช่
I did the same thing.
trifle
Tore, tore the ligaments.
ว้าว อันนี้ของเราค่ะ คุณผู้ชายอยู่ข้างใน คุณผู้หญิงต้องอยู่ข้างนอก เพราะว่าอาหารนี้โอ้โหสุดยอด นี่ค่ะ มีข้าวเหนียว จิ้มข้าวเหนียวป๊าดมีป่นด้วย ไข่เจียว อือหือว่าไม่ว่าไม่ให้ทำอาหารแล้วนะ ยังมีอาหารเยอะขนาดนี้เนาะ
ก็ถึงว่าไงถ้าพี่เอามานะมันจะเยอะ
โอ้ดีนะที่ไม่ทำเอาอาหารมาด้วย เอาแค่ข้าวต้ม
ก็ฉันบอกว่าไม่ต้องทำอะไรมา
มาแต่ตัวกับหัวใจ
โอ้ยมาแต่ตัวกับหัวใจ
เอาปะ เอามาแต่ตัวก็หัวใจก็พอ
สวัสดีค่ะ ทุกคน
อ่ะสวัสดีค่ะทุกคน
ค่ะ มาเด้อมากินข้าว ข้าวเที่ยง มากินข้าวบ้านยายค่ะ
กินข้าวกันแล้ว
ค่ะ
กับข้าวสารพัดเลยค่ะ
คุณยายมากินข้าวบ้านยายแม่น้องแก้ว
จ้า
มาเลยจ้า
อีกสิบห้าปีท่านจะเป็นคุณยาย
โอ้โห เนี่ยเป็นตอนอายุเท่าไหร่เนาะพี่ เพราะว่าหลานตอนนี้สิบขวบแล้ว
อ่ะข้าว
รอรอให้ไอ้ลูกชายมัน make baby ก่อน
อ้าวเดี๋ยว
เอาอีก
เอายังอีก
จะเอาถ้วยมาใส่ต้มจืดก็ไม่มีถ้วยต้มจืด
อ๋อถ้วยเล็กขอโทษขอโทษ
อ๋อ
ลืมถ้วยอันหนูแบ่ง
โอ้ข้าวเขาสวยจังเลย แก้วเหรอ
ปิดจะมาให้ด้วยปิด
มาค่ะ มาค่ะ ทุกคน
เอานั่งก่อนใช่ไหมเอาอันนี้ด้วย
โอ้น้ำพริก น้ำพริกผักนี่ของชอบ
อ๋อแกงส้ม
อันนี้แกงส้มเหรอ นึกว่าป่นปลา
อะไรอะคะ
แกงส้มไทย
แกงส้มเหรอเอา
แกงส้ม
แกงส้มค่ะแกงส้มภาคกลางนะคะ
กับแกง
โอ้เหรอ
แกงส้มภาคกลาง
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ตามสบายเลยนะคะ
มาเด้อ
จะทานอะไรก็ตักเอาเลยนะคะ
ติดใจมาปาร์ตี้บ่อยนะ
อือหือ อือหือ อร่อยอ่ะ
ฝาก
แกงส้ม ส้มได้ใจเลยเนี่ย
ใช่ไหมกระสมให้ชื่อหน่อยสิคะต้องเอาให้สมชื่อหน่อย
ข้าวร่วงจากปาก ไปไหนอะไม่มีใครได้คุยหรอกลุงไรอัน
ถึงกัน
เนาะแกจะคุยก่อน
ปล่อยปล่อยเฮ้ยเต็มที่
เต็มที่เต็มที่
ว่าแกรีแกรีคุยแล้วนะยังไม่เท่ากับลุง <laughs> พอแกรีมานั่งตรงนี้ เงียบไปเลยอะลุงก็พูด <laughs> จะได้อุเนาะ
อืม
เขาอยู่ออสเตรเลียเหรอ
ใช่
โอ้ถ้าดูก็ <laughs> มากินข้าวด้วยกันนะกินเผื่อแล้วเนี่ย
<laughs> เผื่อทุกคนนะคะ
เผื่อทุกคน ตักให้สะใจเลยค่ะ
ลาบอีสานไหม ลาบอีสานได้ไหม
จัง ลาบต้องข้าวเหนียว
ไม่ใช่ลาบอีสานนะอะไร
เปรี้ยงเปรี้ยวเหลือเกินเลย
อันไหน
ลาบ
จริงเหรอ
อืม
ไม่เปรี้ยวนะโอเคนะ
หนักมือไปหน่อยไม่เปรี้ยวเหรอ
โอเค
เนี่ยป้ากินป้าว่ามันเปรี้ยวไป
เอาเหรอ
แกงส้มกับไข่เจียวอ่ะ แกงส้มเข้ากับไข่เจียว
ขอช้อนกลาง
เอาอะไรไม่ถูกแล้วล่ะคะ
อันไหนก็จะจะเอาหมดเลยเนี่ยจะกินกินให้หมดเลยเนี่ย นี่ค่ะ ข้าวผัดโอ้ยผัดกะเพรา
ผัดกะเพราค่ะ
กะเพราเจ้านี้กินแล้วติดใจอ่ะ
โอ
ผัดกะเพรา
้ เดี๋ยวข้าวนี้หมดหม้อแน่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะที่กินให้หมดหม้อ
ยาย ยายมีมีกะเพราเองเหรอ ปลูกไหน
เมื่อแล้งปลูกหน้าแล้งปลูกตรงเนี้ยปลูกใส่กระถางปลูก
เหรอ แล้วเก็บใส่ช่องแข็งเหรอ แล้วทำไมมีใบตอนนี้
อืมก็ทำไว้ไง คือผัดกะเพราแล้วใส่ช่องแข็งไว้
อ๋อ
เวลาเราจะกินเราก็เอาออกมา
อร่อย อืมอืม
พลิกเอา
เนาะ พูดไอเดียทำไว้เยอะ
ใช่เราจะทำช่วงเรามีกะเพรามีโหระพานะ
ๆอืม อืม
เมื่อกี้เขาว่าอะไรนะพี่อะไรนะ Lady Lotto
ใครอ่ะ
ลุงไรอันอะ
My Lotto
My Lotto Lady
My Lot My Lotto My Lotto Girl
Lotto Girl เป็นผู้หญิงที่รางวัลที่หนึ่งเหรอเป็นผู้หญิงถูกลอตโต้เหรอที่
เขาถูกลอตโต้
เปรียบเทียบยังไงอ๋อ
เขาถูกลอตโต้ที่เขามีเราอ่ะ
เขาถูกลอตโต้แล้วเขาไปเจอเรา
ที่
เขาได้ไปเที่ยว ถูกลอตโต้ถ้าไม่ไม่ถูกลอตโต้ก็ไม่ได้ไปเมืองไทยก็คงไม่เจอเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
อืมอืม ถูกลอตโต้แล้วก็ไป Holiday Thailand
อืมเขาก็เลยเรียก
เนี่ย Lady
ได้ลอตโต้ Lotto Girl
ได้ลอตโต้แล้วก็ได้เมียด้วย
อืม ดวงเนาะ
You good?
เออ
เดี๋ยว
Yeah.
มาหมดเลยเหรอ
มาหมดแล้ว
Everyone come.
I don't know.
<laughs>
Then maybe they follow me.
Yeah.
Maybe. I don't know.
Have a look. Who gonna follow you?
Well, that's nice.
อื ม
It's nice.
ง่าย
Mm.
You want some?
Nothing.
ขอข้าวเหนียวด้วยนะทีนี้จะเอาลาบละ
ตามสบายเลยค่ะ
โอ้ จะกินกับเยอะๆเลย
อืม
ลง
ต้องกินกลับเยอะ
ผักลงผัก
ๆอย่าไปกินข้าวเยอะกินกลับเยอะ
อืม เอาน้อย
เป็นคนชอบกินข้าวเยอะอะ
ๆอืม
ๆแก้วก็ต้มแล้วเนี่ยแต่แม่มา
แต่เย็นนี้แหละจะหยุดกินข้าวเย็น
นะ
จะหยุดเย็นนี้แหละ
กลางวันอัดได้เต็มที่อืม
อ่ะ เคนอยู่บนซ้ำข้าวเหนียว
Mm, Nothing.
ป้ายายมีผ้าอย่างนี้ได้มาจากไหนเนี่ย
แก้วเอามาให้
ซื้อมาฝากห้า
แก้ว
แก้วเอา
บาทบ้าน
ที่ไหน
มาจากบ้าน
เราเยอะแยะ
อ่ะ
เราอ่ะ
บ้านเราหล่นห้าบาทเดี๋ยวไปซื้อมาฝาก
เออหยิบในมือนะ
เออ
ล้างแล้ว
ก็เราล้าง
อืม
แต่ก่อนไม่ชอบข้าวเหนียวนะแต่มาอยู่นี่ไปทำงานโรงหอยนี่แหละเห็นพวกไอ้ตั้มพวกอะไรทำข้าวเหนียว โอ้โห
Why didn't you have your lunch in the kitchen?
ติด
Hmm?
Why didn't you have your lunch in the kitchen?
No, the girl they want out here out here.
Oh, we'll have here.
Yeah,
Oh, yeah.
because um when you sit there you only can hear Brian talking.
No.
He's happy.
He's happy here. Yeah, yeah, yeah. That's good. Good for him.
After after we try
Yeah. Mm. He warmed me up.
tonight we sleep like baby.
Mm.
Today talk too much. <laughs> อันนี้ ต้องถึงแล้ว
เครื่องถึงสิ
มันโอเคหวานโอเค
อ่าใส่แค่
อืม แล้วเราก็กินได้อิ่มเลย
กะทิสามกระป๋อง
ก็ต้มกะทิบางเจ้านี่จะจะเป็นเน้นน้ำตาลไงมันมันมัน
อืม อันนี้มันมันหวานไอ้คูไอ้
คงไม่ได้เหรอ
คูมาร่าเอามันม่วงด้วยแหละหวานอ่ะ มันคูมาร่านี่แหละ
อืม
คงไม่ได้แดง
เออมันเทศแดงอ่ะ แต่เขาขูดเนื้อออกเอาขูดเปลือกออกหมดแล้วเขาก็ใส่ ช่องช่องแข็งแช่กิโลขายร้านเอเชียนนั่นแหละซื้อมา
เยอะแยะร้านเอเชียนจะเอาอะไรอะเนาะ
อืมนะ
มีทุกอย่างเลยเดี๋ยวนี้
เผือกอะไร
เมื่อเช้าที่แชร์ไปให้ป้าดูสับปะรดเท่าไหร่สองเหรียญ ห้าห้าสิบเซนต์นึงป่ะเท่าไหร่ขายได้ไงบ้านเราต้องสี่บาทนะน่ะ
ไม่รู้อะไม่ได้ดูอะ ใช่
อืม
เนี่ยเฟซเขาในมาร์เก็ตเนี่ยสี่บาท
ว่ามันอยู่แถวนี้ไหมเราจะไปเอาสับปะรด
อืมที่ไหน
มันร้านมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ไม่ใช่แถวนี้
ไม่รู้มันโพสต์มาที่เฟซบุ๊กมันบอกมาเอาร้าน
ใครใครโพสต์มา
ใครไม่รู้โพสต์มันจะเป็นมันเด้งขึ้นมา
อ๋อ
มีสับปะรดมี อะไรสองสามสี่อย่างแต่สับปะรดที่สองเหรียญห้าสิบอืมก็เลยว่าเผื่อป้าร้านอยู่บ้านเรา
ไม่ใช่บางทีร้านอยู่นู่นโรโตรัวนู่นตรงวีกันนู่นขึ้นไปทางทางโอ๊กแลนด์ไปนู่น
โอ๊กแลนด์
ที่มันถูกๆเนี่ยเคยเจออยู่
ใช้ได้ใช่ไหม
อืมอร่อยค่ะ เยี่ยมเยี่ยม
เดี๋ยวทำให้กินอีก
เออ
ห่อนะ
โน่ทำขายเลยสิ อืมทำขาย
ใช่ทำขายก็ก็ก็น่าจะขายเนาะข้าวเหนียวก็แพง
อืมทำขายซื้ออยู่แล้วเนี่ย
อืมใช่
ข้าวเหนียวก็แพงอะไรก็แพงหมดนะ
อะไรก็แพงหมดตอนนี้
กะทิอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
กิโลหนึ่งแล้วก็ นั่นแหละสมควรค่ะ
ใบตองใบตองก็แพง
ใบตองก็ต้องซื้อ
อืมใบตอง
แต่อันนี้สะสมเอาน้องเลอเขาให้มา
แหนบนึงอะ
อ๋อนี่อยู่ใน freezer
ตอนที่ป้าห่อนั่นนะไอ้แก้วห่อข้าวต้มตอนนั้นอะไปซื้อสามสี่แพ็คกับแพ็คนึงตั้งสามบาทกว่า
อืม สามบาทกว่า
แล้วเดี๋ยวนี้เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เลย
ตอนนั้นที่
สี่แล้วมั้ง
ที่เป็นเจ้าภาพห่อขนมเทียนที่แกไปซื้อน่ะสามสามอันใช่ไหมยี่สิบเอ็ดบาทนะ
นั่นน่ะ
แล้ว
อืมนะ
ไอ้ห่อไม่สวยด้วยนะเพราะว่ามัน มัน
มันสวยแล้ว
ไม่บางใบตองเนี่ยมันบางแล้วก็เราไม่เอาซ้อนกันไงเสียดายใบตองเนาะ
เราไม่ต้องไปเอาสวยเราไม่ต้องไปเน้นความสวยเรา
นั่นแหละไม่เน้นความ
เน้นอร่อย
เน้นความอร่อย
สวยน่ะ
เน้นอร่อย
เน้นความอร่อยเครื่องอะไรนะถึงพริกถึงขิง
เออ
อืม อัน อันนี้อันนี้แช่ก่อนใช่ไหม
นี่แช่ข้ามคืนแล้วก็เอามาต้ม
ต้ม อืม แข็งนะ
แข็งเหรอ
เออไม่รู้ฟันแก้วนี่ป่ะ
ก็ที่เป็นถั่วกระป๋องก็มีอาจารย์ค่ะ
แก้วอยากได้นิ่มกว่านี้ไงแก้วลองกินดิ
เหรอ
อืมถ้าเป็นแก้วแก้วจะเอา
ถั่วกระป๋องก็มีอาจารย์ค่ะถั่วดำกระป๋องอะ
จ้ะ มี
เราใส่ได้ไหม
แต่ใส่ถั่วแดงอร่อยนะ
เอาเหรอ
ถั่วถั่วกระป๋องอะใส่ถั่วแดง
อันนี้ถั่วอะไรก็ถั่ว
อร่อย
อ๋อ
ฝัก
อันนี้ก็ถั่วถั่วดำ
ถั่วฝักยาวถั่วดำ
ถั่วดำซื้อไอ้ร้านเอเชียนนั่นแหละ
อ่า
เอ๊ะ แต่บางคนเขาบอกว่าดูใน YouTube ทำนะเพราะว่า ถ้าถ้าคุณอยากให้เปื่อยคุณก็แช่ข้ามคืนแล้วคุณก็เอาไปต้ม
ต้ม
ทีนี้พี่ก็แช่ข้ามคืนหนึ่งคืนแล้วพี่ก็ต้มมันก็ได้แค่เนี้ย
อืม
แล้วไม่เราต้ม
ไม่เป็นเพราะฟันเราโยกด้วยเปล่าเราถึงอยากกินนุ่มกว่านี้ไงมันฟันปกติมันก็โอเค
มัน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 กรุบกรุบเหมือนเอ่อ เหมือนข้าวเหนียวดำอะยายมันกรุบกรุบหน่อยนะมันกรุบนิดนึง
อืมกรุบนิดนึง อร่อยอร่อยลองกินดู
ทำมาให้ลองไม่ได้ทำมาให้ขายแต่ว่าพูดไอเดียนะ
ให้พี่เลิงชิมด้วยนะน่ะ
ที่ให้ทำขาย
ให้พี่เลิงชิมด้วยดิ
อืม
ก็อยู่บ้านก็จะเอาไปอยู่เนี่ยจะไปให้เขา
ก็นี่แหละแบ่งไปเนี่ย
เราไม่เอาก็นี่ให้สองคนแบ่งกัน
ป๊าด
โอ้ my god เยอะไปนะน่ะ ใส่ freezer ไว้นะ
ให้สองสับ freezer ไง
ได้ใส่ช่องแข็ง
แบ่งใส่ freezer เลยยายเอาไว้ให้อูกินด้วย
ได้ใส่ช่องแข็ง ใส่อยู่แล้วเออ
แก้วมีตังค์แก้วก็จะไปซื้อ freezer ไว้สักอันนะนะ freezer เล็กๆนะไม่เอาใหญ่
ไอ
ไม่ทำกัน
เขาเรียกอะไรล่ะ เชด กะลาด freezer กะลาดใช่ปะ freezer กะลาดใช่ไหมที่เขาใส่ตอนตอนในชีดอะ
ไม่รู้
ไออย่างตัวเล็กๆอะ
อืม
ฟิ freezer
เวลา
กะลาดเขาเรียก อืมเขาใส่กันในกะลาด
เอาไว้น้องบุ๊กน้องอะไรมาให้เขากิน
อืมนี่เขาไปไหนกันเขาไปทำงานโรงใหม่
น้องหอย ใครเอาหลานเนี่ย ไปโรงเรียนอ๋อ
ไปโรงเรียน
เมื่อวานก่อนไปรับตอนโรงเรียนเลิก
เมื่อวานแก้วได้เผ็ด ตังอยู่ครบเลยเนี่ย
เจจ่ายจบ
อิ่มจังตังอยู่ครบ
<laughs> อิ่มตังจังตังอยู่ครบ
อิ่มจังตังอยู่ครบ
แล้วเรามาพบกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้คุณยายขอตัวไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
จ้า
บ๊ายบาย
ะ
บาย
บาย จะรื้อสวน
ดูผักชีของยายสิคะเจ้าเจ้าของบ้าน เชิญคุณยายมากินข้าวแล้วยังคุณยายก็มา take away อีก ต้นอ้อยก็มีค่ะ ป๊าดทำไมมันขึ้นดีจัง
จะเอาไหมล่ะคะต้นอ้อยอ่ะ
โบ <laughs> อุ้ยต้นอ้อย ถ้าถ้าอยู่เมืองไทยนะจะไม่จะไม่ว่าโอ้เยอะแยะอะไรเงี้ยแต่นิวซีแลนด์นะเนี่ยมีต้นอ้อยเชื่อเลยอ่ะ
เออ นิวซีแลนด์ต้นอ้อย
โอ้ ผักชีก็ขึ้นเยอะแยะเอ้าเขาไม่เขาไม่กลัว ไม่กลัวอากาศเย็นเลยเหรอเนี่ย
ไม่กลัวค่ะ
โอ้มันขึ้นดีจัง
ผักชีไม่กลัวอากาศเย็นค่ะ
เหรอเพาะได้ตลอดใช่ไหมยาย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ผักชีเพาะได้ตลอดไม่เคยขาดเลยค่ะตั้งแต่หน้าร้อนยันหน้าหนาว
อืม แล้วผักแล้วผักชีลาวอ่ะ
ผักชีลาวก็น่าจะได้นะถ้าถ้าเกิดว่าเขาอยู่ตั้งแต่หน้าร้อนอะ
ได้ไหมผักชีลาว เหรอ อ๋อ
แต่ไม่เคยไม่เคยเพาะสักทีผักชีลาว
ป๊าด
เพาะแต่ผักชีไทย
ยายไม่เอาเยอะนะขอรากด้วยจะไปทำแกงจืด
ก็นี่แหละ
จะต้มจืด
รากด้วย
โอ้ยต้นเดียวก็ป๊าดดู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  ดูค่ะเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนทุกคนดูสิ ทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ยกอเดียวป๊าด
ไม่ ไม่รู้แล้ว
โอ้โห กอเดียวนะเนี่ย
พอเดียว
พอแล้ว
พอเหรอ
จ้า
เอา
พอ แต่หนูหนูยอมรับเลยหนูอ่ะหมูเลยแหละกินได้ทุก ถ้าผักนะ กินได้ทุก ทุกอย่าง เอาต้นเล็กๆมันมีที่มีเป็นรากอะยายนี่นี่ไอ้ที่เอ็นเอ็นฝั่งนู้นอะ
แต่ต้นเล็กๆที่มีเป็นรากใช่ไหม
อันนี้ก็ได้ก็ได้แค่รากเดียวแล้วเนาะเนี่ยนี่
ก็นี่ไง
ใหญ่ขนาดนี้พอแล้วโอ้โหเยอะเลยเห็นไหม
นี่ไงได้หลายราก นี่หลายรากแล้ว
ป๊า ด หลายราก ป๊าด ดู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  ทำไมสวยขนาดเนี้ยรากเดียวเอ้ยต้นเดียว ป๊าด
นี่ยังดีนะเนี่ยเมื่อก่อนนี่ปลูกโน่นสูงเคียงเอวเลย
เนาะ ป๊าด โหโห
เออตอนนั้นปลูกใส่สวนตรงนั้นข้างห้องนอนน่ะ
อืม เหรอ
สูงเคียงเอวอ่ะกัญชา
นี่ทุกคนดูสิ เยอะมากเขาไม่กลัวหนาวไม่กลัวอะไรเลยเนี่ยเขาขึ้นเนี่ย
ไม่กลัวค่ะ
อือหือ
เรื่องหนาวไม่กลัว
อุยจะไปขุดอะไรเยอะแยะ
เดี๋ยวให้ไปฝากไอ้แก้วมันไม่รู้มันเอาป่ะไม่รู้
อ๋อเออ เออ
แล้วจะเอาอีกไหมล่ะ
เนี่ยไอ้ไม่เอาแล้วเนี่ยเยอะเยอะเยอะมากแล้วเนี่ย